ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาอันตรายไหม หมอมีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ อาจจะมีความอันตรายได้ถ้าเราทำไม่ถูกวิธี แต่ถ้าทำโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ และประเมินคนไข้ได้อย่างถูกต้องเลือกใช้ฟิลเลอร์ที่เหมาะสม ก็จะทำให้การฉีดฟิลเลอร์ของเรานั้นมีความปลอดภัยได้ค่ะทำไมฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาถึงเป็นจุดเสี่ยง ก็เพราะว่าผิวบริเวณใต้ตานะคะ เป็นผิวที่บางมาก และใต้ตาบริเวณใต้ตานั้นก็มีเส้นเลือดที่สำคัญ การฉีดผิดชั้น ผิดตำแหน่ง หรือการเลือกฟิลเลอร์ที่ไม่เหมาะสมอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ ซึ่งความเสี่ยงที่พบได้ของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ ก็คือการเป็นลำเป็นก้อน หรือมีความบวมเกิดขึ้น สอง ใต้ตาเป็นคลื่น บางทีเราแสงตกกระทบเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เขาเรียกว่า Tyndall Effect นะคะ ก็คือเป็นฟิลเลอร์ที่อยู่ตื้นมากเกินไปนะคะ สาม เรื่องของการอุดตันเส้นเลือด การอุดตันเส้นเลือดของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาอาจจะไม่ได้พบบ่อยนะคะ ถ้าเทียบกับบริเวณที่เสี่ยงอื่นๆ แต่ถ้าเกิดขึ้นก็เป็น ผลข้างเคียงที่รุนแรงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใต้ตาเป็นจุดที่ไม่ควรฉีดฟิลเลอร์อย่างเร่งรีบค่ะ แพทย์ที่ฉีดควรจะต้องให้เวลากับคนไข้ โดยการทำอย่างประณีตและปลอดภัยที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หมอจะสรุป ห้า ข้อว่าเราจะทำยังไงให้ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาได้อย่างปลอดภัยค่ะ ข้อแรกแพทย์ต้องประเมินก่อนฉีดคนไข้ทุกเคสนะคะว่าเคสนี้เหมาะกับการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาจริงๆหรือเปล่า หรือเหมาะกับการใช้วิธีอื่นๆที่ช่วยในปัญหาเรื่องของร่องลึกใต้ตาหรือความคล้ำใต้ตาค่ะ ข้อสองนะคะ เลือกฟิลเลอร์ที่เป็น เอช เอ แท้ มี อย. ไทยนะคะที่เชื่อถือได้ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น เราจะมีตัวยาที่สามารถฉีดเพื่อเข้าไปสลายฟิลเลอร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทันทีค่ะ ข้อสามนะคะ พยายามใช้ปริมาณฟิลเลอร์น้อยๆ และค่อยๆเติม ใต้ตาเป็นบริเวณที่เราต้องการความพอดีในการเติมสูงมากนะคะ ไม่ควรเติมจนเต็มหรือล้นมากเกินไปนะคะ ให้ยึดคติว่าให้พร่องนิดๆดีกว่าฟิลเลอร์ล้นในอนาคตค่ะ ข้อสี่นะคะ แพทย์ที่ฉีดนะคะ จะต้องมีความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์ และมีประสบการณ์ที่สูงในการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ เพราะว่าแพทย์จะทำการประเมินถึงผิวคนไข้ว่าผิวบางหรือผิวหนา ควรจะเลือกใช้ฟิลเลอร์รุ่นไหนเพื่อพยุงโครงสร้างหรือเพื่อปรับปัญหาผิวใต้ตาโดยตรงค่ะข้อสุดท้ายนะคะ ในคลินิกที่จะทำการฉีดนะคะ จะต้องมีแผนรับมือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากฟิลเลอร์ได้นะคะ เช่น มียาสลายฟิลเลอร์อยู่ในคลินิกพร้อมใช้ตลอดเวลา สอง ระบบการส่งต่อคนไข้ ถ้าเกิดมีเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ที่คลินิกสามารถดูแลคนไข้เบื้องต้นได้ และมีอุปกรณ์ช่วยเหลือที่เพียงพอ และมีระบบส่งต่อคนไข้เพื่อรักษาต่อในอนาคตได้ค่ะ สรุปนะคะ ฟิลเลอร์ใต้ตาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แต่เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่คนไข้จะต้องเลือกแพทย์มากที่สุด เพื่อความสวยที่ปลอดภัยและดูเป็นธรรมชาติค่ะ